สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ กับ โอเร็ก เวนการ์ดสิบแปดแรงนะครับ V-Twin นะครับวันนี้ วันนี้ประกอบ หลายครับหลายอย่างนะใส่สายนะครับใส่สายแล้วเนี่ย ใส่สายมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับถ่ายน้ำมันเกียร์นี่ครับ จุดถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับตัวที่ครับดำปีเลย นะครับ ใช้เบอร์ เบอร์แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบนะครับเนี่ยตัวนี้ นี่เลยครับหนึ่งลิตรนะครับตรงนี้เขาเขียนบอกอยู่ครับเนี่ย เบอร์เก้าสิบ หนึ่งลิตรเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเลยเนี่ย นี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมันเกียร์มาก่อนดำมากเลย โหเยิ้มเลยแต่ก็เดี๋ยวจะถ่ายน้ำมัน น้ำมัน ตัวเดินออโต้นะครับเป็น Hydraulic System นะครับ ระบบน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ Hydraulic System นะครับเนี่ยตัวนี้แปลว่าระบบเดินไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับนี่ฮะเป็นใช้น้ำมันเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ของดีเซลนะครับของ common rail นะครับเปลี่ยนถ่ายก็ ตัวถ่ายก็คือตัวนี้ครับเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้เลย เป็นประแจเบอร์หกเหลี่ยมนะครับ ถ่ายแล้วก็เปิดฝานะครับ เดี๋ยว ผมไปซื้อน้ำมันเกียร์ก่อนเดี๋ยวกลับมาถ่ายต่อนะครับ ก็ดำปีรีเลยดำมาก ดำนี่ฮะโอ้โห ดำมากเลยนะครับ ซื้อมาก็ประมาณโอ้หลายปีแล้วนะครับที่เท่าที่ เท่าที่เจอนะครับไปจากยายขาวมันสี่ห้าปีแล้วนะครับก็ยัง โอ้โหน้ำมันดำดำมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมันก่อนเดี๋ยวก็กลับมาถ่ายต่ออีกนะครับ ครับผมก็ขอบคุณมากครับ